ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนธีม Windows 7 นะครับ ก็เว็บ ก็จะให้ใต้ description นะครับ ก็มาเลือกธีมกันเลยนะครับ ผมก็จะเอาซอสอัพวัน นะครับ มันก็จะมีรหัสนะครับ ให้ก๊อปไปเลยนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคุณคลิกดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะได้ไฟล์ ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมาแล้ว มันก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มันจะมี เนี่ยครับ มันก็จะได้มาแบบนี้ครับ สองไฟล์ครับ ให้คุณคลิกติดตั้งไว้เลยครับ คุณกด next ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ติดตั้งแล้ว ก็เมื่อติดตั้งเสร็จให้กด ไฟล์นี้ครับ คลิกเข้าไป ก็กด yes นะครับ ให้กดอันแรกก่อนนะครับ ต่อแล้ว แล้วก็เมื่อกดอันแรกเสร็จแล้วกด อันหลังตามมานะครับ ทั้งหมดเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ๋อลืมนะ ถ้าคุณไม่อยากเอาเสียงของมันนะครับ ให้คุณคลิกเข้าไป ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะได้แบบนี้ให้คุณเลือกอันแรกเลยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ